โอเคนะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ที่ช่อง mr เซียง Channel อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมจะมาสอนปั้นเงินทุนที่50 บาทเช่นเคยนะฮะ แล้วก็จะมาบอกเวลานะครับเวลาในการเล่นนะฮะผมบอกไปหลายรอบแล้วนะครับก็คือช่วงเที่ยงนะฮะวันนี้นะฮะจะมาสอนเทคนิคการหลอกแปะนะฮะก็คือกดซื้อฟีเจอร์ย้ำๆไปเลยนะครับแล้วก็เพิ่ม bet มาที่สูงสุดนะครับก็คือ400นะครับแล้วก็กดทิ้งไป กดทิ้งไปอีกครับ แค่นี้ครับแล้วเราก็ลด bet นะฮะมาเหลือที่1บาทนะครับแล้วก็ซื้อฟีเจอร์ไปเลยนะฮะซื้อนะฮะ1บาทมันจะซื้อใช้จ่ายที่ประมาณ50บาทนะฮะแล้วก็ ตัวคูณนะครับผมแนะนำก็คือ14คูณ14นะฮะหรือไม่ก็10คูณ14นะครับผม เทคนิคการหมุนนะฮะจะหมุนบนหมุนล่างอันนั้นก็เทคนิคส่วนตัวของเพื่อนๆนะครับผม ส่วนตัวผมนะฮะผมจะหมุนสลับกันไปเรื่อยๆนะฮะแล้วแต่อารมณ์นะเพื่อนไม่มีตายตัวนะครับไม่มีเทคนิคแบบจำเจนะครับจะหมุนไปเลยนะฮะ สลับกันไปเรื่อยๆครับผมสลับกันไปนะครับ โอเคมา12 12แล้วครับผม ห่างหายกันไปประมาณ1วันนะฮะเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนดูเลยต้องกราบขออภัยด้วยนะครับพอดีไปทำธุระมานะครับผม มา14มาลูก14เอ้ย สวยงามครับผม มาแล้วเว้ย14ไปกันเลยครับผมมาลุ้นกันครับเพื่อนๆว่าเทคนิคนี้จะใช้ได้ผลไหมนะฮะอาจจะแตกไม่หวือหวานะครับแต่ว่าโอกาสแตกชัวร์แน่นอนนะครับ ไป ยังเกลืออยู่นะครับผ่านมา3รอบแล้วนะฮะยังไม่แตกให้เลยนะครับผม สวยครับมาแล้วครับลำแรกนะฮะ ลำแรกโอ้โหไม่ต่อนะครับผม ขอใจเย็นๆครับผมเราวัดกันที่ช่วงท้ายๆนะฮะเราวัดกันที่ท้ายๆดีกว่านะครับ เดี๋ยวย่อลงหน่อยไอ้หน้าหัวมันเนี่ยมันใหญ่เกินไปนะฮะเดี๋ยวเอ้ยนั่นไงวายมาแล้วสวยงามว่าจังหวะนี้ได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรมานะฮะแตกมาที่200กว่าบาทแล้วครับเพื่อนๆก็บอกแล้วนะฮะว่าให้ใจเย็นๆนะครับผม ของพวกนี้นะฮะต้องใจเย็นๆนะฮะเทคนิคที่ผมสอนไปที่ผมแนะนำไปใส่ได้ผลแน่นอนนะครับผม ใช้ได้ผลแน่นอนนะฮะ ใครไม่เชื่อนะครับ ก็ต้องเชื่อ <laughs> สวยครับซองแดงมาเต็มครับจังหวะนี้ ปรบมือสิครับผมปรบมือไปสิครับผมสวยงามนะฮะ ไปกันต่อนะครับผมจังหวะนี้ไปกันต่อเจมาครับผมเคลงมาไหมโอ้ยได้ฉาบนะเคลงมา สวยงามครับผมเจมาไหมไม่มาอุ้ยได้10เว้ยวายมาต่อเจได้จริงๆครับผมจังหวะนี้สวยงามครับผม อยู่ที่300กว่าบาทจะถึง400จะถึง500หรือไม่นะมาลุ้นกันนะครับผม <laughs> ก็บอกแล้วนะครับเทคนิคผมมันใช้ได้ผลแน่นอนนะฮะ สวยครับอยากให้ผมเล่นเกมอะไรบอกเข้ามาได้นะฮะส่วนตัวผมชอบเล่นแต่แปะนะฮะช่วงเวลาที่แปะแตกนะครับในเดือนมีนามานี้นะฮะผมไล่หาจนเจอแล้วนะครับก็คือช่วงเที่ยงเป็นต้นไปนะฮะ เที่ยงครึ่งบ่ายนะฮะผมจะเล่นในช่วงเวลานี้ตลอดนะครับผม สวยงามครับผมอีกหนึ่งครั้งขอของแถมหน่อยลูกขอของแถมหน่อยเร็ว มาที่ล่ะของแถม ต้องยังสั้น มันต้องยังสั้นมันต้องยังซี ประทัดตก พลาดไปครับผมไม่เป็นไรนะฮะรอบแรกเราแตกมา400กว่าบาทรอบที่2เดี๋ยวผมจะเพิ่มนะฮะ เพราะว่าเงินทุนเราเพิ่มแล้วนะฮะเงินทุนเราเพิ่มขึ้นมานะครับขยับเบ็ดขึ้นไปอยู่ที่2บาทนะครับเพื่อนๆ ขยับเบ็ดขึ้นไปอยู่ที่2บาทนะฮะแล้วก็ จะเอาตัวคูณ14 14เช่นเดิมนะครับผมเพราะว่า ผมคิดว่า14 14เนี่ยแตกดีที่สุดแล้วนะครับไปครับซื้อฟีเจอร์ไป2บาทก็ซื้ออยู่ที่100นะครับเพื่อนๆซื้อขั้นต่ำก็อยู่ที่50เนาะเพราะว่าซื้อ1บาทนะฮะ ตัวคูณนะครับเหมือนเดิมนะครับจะเอา14คูณ14นะครับหมุนบนหมุนล่างก่อนไม่เกี่ยวนะฮะหมุนไปเลยนะครับอยู่ที่ เทคนิคส่วนบุคคลนะครับตัวนั้นนะครับผมบอกว่าได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวบอกไปเล่นไปหมุนเองแล้วตกแต่หลุมดำเนี่ยมาบ่นให้ผมอีกนะไม่ได้นะครับ <laughs> มา12 12มาแล้ว12 12มาแล้วสวยครับผมจัดไปอีกหนึ่งดอก14มาลูกเปิดหัวมา14สวยงามครับผม14มาแล้วนะฮะข้างล่างก็14เช่นเคยนะครับผม14 14เนี่ยเข้าง่ายมากนะครับผม อย่าไปเสี่ยง20 20เลยครับเดี๋ยวทุนเยอะๆเดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับเดี๋ยวหาทุนก่อนช่วงนี้ติดสาวครับผม <laughs> เหลือ12ครั้ง ยังเงียบอยู่11ครั้ง ยังเงียบอยู่ หรือว่ารอบนี้เขาจะดูดคืนวะ สวยมาแล้วครับลำแรกมาแล้ว ไม่ต่อวะ อย่างนี้อย่างนี้มันต้องอย่างนี้เอ๊ะเคโอ้โห ไม่หลอกไม่ต่อเนื่องนะครับไม่ไหลเลย เหลือ6ครั้ง โอ้ เหลือ5ครั้ง โอ้ อย่าทำให้ขายหน้าสิวะอย่าทำให้ขายหน้าสิวะ อย่าทำให้พ่อขายหน้าสิลูกเราอยู่ด้วยกันมานานแล้วนะหลายคลิปแล้วนะอย่าทำให้ขายหน้าสวย ประทัด มันต้องยังเซี มันต้องยังเซี มากูได้ทุนแล้วไม่สนใจแล้ว กำไร3บาท <laughs> มาอย่าดูถูกอย่าดูถูก23 บาทแล้วกำไรเรา เดี๋ยว2ครั้งจะได้กำไรไหมเนี่ย มิดโอ้ใจออกแล้วครับ อ้าวแปะมาสิครับปรบมือสิครับจังหวะนี้แปะมานะฮะ บวกขึ้นมาอีก300กว่าบาทบวกขึ้นมาอีกครับผมบวกขึ้นมาอีกแปะต่อไหม ไม่ต่อนะฮะเอไม่ตกนะครับ โอ้โหนึกว่าจะโดนซะแล้วนะฮะรอบนี้นะครับก็ยังมีกำไรขึ้นมาอีกนะครับทุน50นะครับปั้นมาได้ทั้งหมดนะครับก็700กว่าบาทนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับเพื่อนสำหรับเทคนิคนี้นะครับแนะนำนะครับเอาไปใช้กันได้เลยนะฮะไม่ห่วงนะครับอยากให้ผมทำคลิปไหนบอกกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม